ซินเจียอยู่อีซินนี้หัวใช้ครับ
ซินเจียอยู่อีซินนีหัวใช้ค่ะ
ในตรุษจีนปี 2566 นี้นะครับ ช่อง Daddy Tip นะครับผมก็ขออวยพรให้เพื่อนๆผู้ชมทุกคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกอย่างราบรื่น แล้วก็ขอให้ร่ำรวยทุกคนทุกคนเลยนะครับผมก็ในคลิปนี้ผมก็จะถือโอกาสประกาศผลของกิจกรรมปีใหม่ ซึ่งของรางวัลก็จะเป็นตัวนี้เลย
โซลาร์เซลล์ค่ะ
ครับก็เป็นโคมไฟโซลาร์เซลล์นะครับผม แล้วส่วนแพ็กเกจที่จะส่งไปที่ผู้ที่ได้รับรางวัลทุกๆคนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม
รายชื่อที่ได้รับรางวัลตามนี้เลยนะคะ
ก็รายชื่อตามนี้ก็จะเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลจากกิจกรรมปีใหม่ปี 2566 นะครับผม ก็ทางทีมงานก็ได้คัดเลือกมาจากผู้ที่ตอบคำถามได้ถูกต้อง แล้วก็ข้อความที่โดนใจที่สุดนะครับผม 10 รายชื่อก็จะเป็นของแพลตฟอร์ม YouTube แล้วก็ 10 รายชื่อก็เป็นของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับ แล้วก็จะมีรายชื่อสำรองอีก 3 ท่านของแต่ละแพลตฟอร์มนะครับผม ก็เดี๋ยวทางทีมงานก็จะไปคอมเมนต์ข้างใต้คำตอบของผู้ที่ได้รับรางวัล แล้วก็รายชื่อสำรองด้วยนะครับ ขอรบกวนส่งข้อความมาที่ทางเพจ Daddy Tip นะครับผม ซึ่งผมก็จะส่งลิงก์เอาไว้ด้วยนะครับ ขอรบกวนให้ส่งข้อความกลับมาภายในวันที่ 29 มกราคม ปี 2566 นะครับ ส่งมาเป็นชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วเดี๋ยวทางทีมงาน Daddy Tip ก็จะส่งของรางวัลไปให้ถึงบ้านเลยนะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทั้งหมดด้วยนะครับผม
ขอให้ทุกคนมีความสุขในเทศกาลตรุษจีนปีนี้แล้วมาพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะ
ครับผมกับนานาก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมซินเจียอยู่อีซินนี้หัวไทยครับ
ซินเจียอยู่อีซินนีหัวใช้ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย